นะครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ หลังจากผมไม่ได้ลงคลิปมาหลายอาทิตย์ประมาณ 2-3 อาทิตย์ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมของผมแล้วนะครับผมก็เลยกลับมาลงคลิปอีกครั้งนะครับ ซึ่งรหัสนี้ผมซื้อมาเช่นเคยครับ เป็นรหัสไก่ตันผมเปลี่ยน เมลเปลี่ยนรหัสอันนั้นเมลเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นเผ่าไซบอก V4 น่าจะ tier 10นะ ก็วันนี้ผมจะมาพามา โซโล่ดันพระนะผม ก็ดันพระผมเป็นพระตื่นแล้วนะ แต่ว่าผมจะ บอกวิธีการลงครับ ซึ่งการลงเนี่ยเราต้องใช้เป็น ดาบที่มันโหดๆหน่อยเช่นแป๊บหนึ่งนะ ดาบคู่ ดาบ สมอเรือ ทุชิตะ อะไรประมาณนี้ที่มันตีได้หลายตัวแล้วก็ เร็วนะครับผม แล้วก็ใช้เป็นหมัด แวมไพร์นะครับ หรือจะเป็นหมัดก๊อตก็ได้นะครับผม ก็อันนี้ผมจะใช้เป็นหมัดแวมไพร์ก่อนภายในคลิปนี้นะครับผมก็ จริงๆต้องใช้เป็น ปืนเนี่ยผมจะแนะนำให้ใช้เป็นตัวกีตาร์แต่ว่าคาบูชาเนี่ยผมมีแค่คาบูชานะครับที่ดีที่สุดนะ อย่างอื่นอันนี้แป๊บหนึ่งนะ อันนี้มันก็ไม่ค่อยดีนะ โอเคเดี๋ยวไปเจอที่โรงดันกัน อ๋อ ก่อนอื่นก็โอ้ตกน้ำ ผมแนะนำเสื้อด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้น คลิปไว้ว่าทำยังไงถึงจะได้เสื้อตัวนี้ครับ ก็5 Robux นะครับ ไปซื้อกันได้นะครับ ถ้าอยากอุดหนุนนะครับ ให้กดมาที่หน้า
Roblox ของทุกคนนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วก็กดตรง in people ครับ แล้วก็กดที่มันเป็นหน้าลูฟี่อย่างเงี้ยครับ ก็คือที่ชื่อขึ้นต้นด้วยว่า BHUMRSW นะครับผม แล้วก็กดไป แล้วก็กดไปที่ creation นะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาครับ จะมีเสื้อผมอยู่หลายตัวเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยว ก็จะมีอยู่ 1 2 3 6 ตัวนะครับผม ก็ไปซื้อกันได้นะครับผม แค่นี้แหละ ก็
ก็รอบแรกนะครับผมจะใส่เต็มเหนียวเลยครับ จะเป็นเปิดเผ่า V4 แล้วก็เปิด skill เผ่าด้วยนะครับผม ผมจะใส่ทุกอย่างที่ผมมีอ่ะ ทุกคนก็ มานะครับผม แล้วผมหาผลที่จะไปซื้อชิปก่อน โอเค อันนี้คือรอบแรกนะผมใส่สุดไม่ยั้งนะผม ตายก็คือตายรอดก็คือรอดเราบอกก่อนนะครับผม ว่า ดาบคู่ไม่แน่ใจว่าผมบอกไปแล้วหรือยังใช้แวมไพริกนะครับผมช่วงนี้ก็ เพิ่งไปงานโรงเรียนมาแล้วเพิ่งสอบเสร็จ เพิ่งหายเครียดมันก็จะมึนๆนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม เมื่อคืนนอนดึกนะครับผมก็ ใช้เป็นแวมไพริกนะครับผม แวมไพริกนี่สุ่มได้ทุกอันเลยนะครับผมก็คือจะเป็น uncommon ถึง un mythic นะครับผม สำหรับ enchant ผมปิดเสียงแล้วก็เปิดอันนี้ก่อน โอเค อาจจะเป็นเสียงอย่างนี้นะผมเพราะว่าถ้าฟันใกล้ๆมันจะได้ยินเสียงครับ แต่ผมฟันไกลๆเพื่อที่จะดูลาดเรานะครับว่า ข้างอันอื่นมัน มีตัวอื่นหรือเปล่าจะได้ไวๆนะครับผม ช่วงแรกผมจะยังไม่เปิด skill เผ่านะผมเกาะแรกๆเนี่ย เกาะแรกผมจะยังไม่เปิดนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีมอนอะไรที่จะต้องเปิด มันไม่ค่อยเป็นกระจุกนะ โอ้โห มาอย่างนี้เลยเหรอจ๊ะ ก็อย่างที่เห็นครับมันสามารถดูดเลือดได้นะ สำหรับดาบของผมนะ หมัดเนี่ยผมจะใช้เป็น skill แรกนะครับโดยการที่เราจะดูดเลือดได้เนี่ยแล้วก็ต้องใช้ skill C ก่อนนะครับผมลากตัวที่เราจะดูดเลือดมาแล้วก็กด skill X นะครับผม อันนี้กดไม่โดน <laughs> ก็คือต้องไปใกล้ๆหน่อย เราต้องเลือกตัวนะผมถ้าจะเป็นบอสอย่างเงี้ยผมแนะนำก่อนสุดท้ายให้ดึงบอสมาแล้วก็ดูดเลือดนะครับผม เพราะว่าถ้าเราดูดเลือดลูกกระจอกเนี่ยมันบอสอาจจะฆ่าเราได้เลยนะครับผม ซึ่งที่ผมต้องใช้ skill C ก่อนเพราะว่า ถ้าใช้ skill X เลยเนี่ยมันจะพุ่งไปหาตัวที่มีกระจุกกันเยอะแล้วมันทำให้เราตายได้นะผม เหลืออีกนิดหน่อยนะครับตรงนี้นะ จะเปิดเผ่าได้แล้วแต่ผมจะเปิดเผ่าเป็นเกาะสุดท้ายเลยนะครับผม อันนี้ก็เปิดเผ่าแล้วตั้งแต่เกาะที่3แล้วนะครับผมแต่ผมยังไม่เปิดนะ โอเคผมเปิด skill เผ่า ผมจะเปิดเผ่า V4 ต่อเมื่อผมไปเกาะที่5แล้วนะผมเพราะว่าไม่งั้นมันจะหมดไวนะ แล้ว เราอาจจะไม่ทันในการฟาร์มเกตนะ นี่ดึงมาแล้วก็ดูดเลือด แต่ถ้าดึงไม่โดนก็จะว่าวเหมือนเมื่อกี้นะผมก็ไม่ได้อะไรเลย อันนี้ก็ดูมียังดีนะที่มี skill ดูดเลือด เฮ้ยมาติดอะไรเนี่ย ผมโคตรเกลียดดันมืดที่มันเอ้ยไม่สิอันนี้ดันพระนี่หว่าผมโคตรเกลียดก็ เบอร์นะ <laughs> ที่ผมบอกก็ผมโคตรเกลียดไอตัวที่มันเป็นหมัดสายฟ้าอย่างเงี้ย มันช็อตได้แบบเสียเวลามากอะ ก็คือยังเปิดไม่ได้นะเพราะว่า อยู่ในร่างพระอยู่นะครับถึงผมจะเผลอเปิดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เอา เมื่อกี้เหมือน จะ เมาส์จะเด้งไปอีกหน้าจอหนึ่ง ดูดเลือด ก่อนนี้ก็จะตึงๆหน่อยนะแต่ก็ไม่ได้เท่าไหร่ก็ ตึง เอาง่ายๆมันไม่ได้ตึงอะแต่ว่ามันน่ารำคาญอะทุกคนที่มันจะ ทำให้ตัวเราลอยขึ้นอย่างเงี้ยพวก skill อย่างเงี้ย skill พระ เนี่ยทุกคนมันจะเด้งขึ้นนะผมไม่ชอบเลย นี่ สังเกตได้นะว่าเลือดผมแทบไม่ลดเลยและ energy ผมก็แทบไม่ลดนะเพราะว่าเป็นเผ่าไซบอร์กแต่ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะแต่ก็น่าจะเกี่ยวแหละ เดี๋ยวจะไปแปลงร่างเกาะนู้นนะครับตอนนี้เกรดก็เริ่มลดแล้วปะ ยังไม่รู้จะลดหรือเปล่านะ โอ้ยเริ่มลดแล้วลดแล้วลดแล้วสวยแล้ว เกรดลดเกรดลดเกรดลดเก็บเกรดก่อน โหน่าจะแปลงร่างตั้งแต่เกาะที่แล้วนะ ปกติผมจะแปลงร่างตั้งแต่เกาะที่แล้วทุกคนแต่โหว่าผมเปลี่ยนสูตร แล้วก็มันก็แย่ลงเยอะเลย ต้องมาเก็บนั่งเก็บเกรดใหม่ นี่โอเค เกรดน่าจะได้แล้วป่ะโอเคมา V4 ครับผม ไซบอก V4 มา เจอ เจอมาเจอ โอ้โหย นี่ครับที่ผมบอกว่ามัน แรงนะเกาะสุดท้ายเนี่ยโคตรแรง สังเกตได้นะ เลือดผมแทบไม่ลดเลย เพราะว่าใช้เป็นแวมไพริกนะครับผมแล้วก็ใช้ หมัดแวมไพร์นะ รอบต่อไปนะครับที่ผมบอกผมจะใช้แค่ ผลพระที่มันเป็นตัวเล็กๆนะครับผม ผลพระตัวเล็ก โอ้ย แล้วผมจะไม่เปิดเผ่าไม่เปิด skill เผ่าไม่เปิด skill V4 ด้วยรอบต่อไปนะ เลือดไม่ลดเลยทุกคนนี่คือข้อดีของดาบนี้ทุกคน เลือดแทบไม่ลดเลยอ่ะ นี่มีหมัดอีกโอ้โหสุดยอดจริงๆแต่ หมัดอื่นๆก็ใช้ได้นะครับผม แต่ว่าผมแนะนำเป็น2หมัดนี้ก็คือหมัดแวมไพร์กับ หมัดเอนี้นะผม โอ้ หมัดก็กับแวมไพร์นะผมชินอีกแล้ว นี่โคตรเร็วทุกคน6แป๊บเดียวเองทุกคน เผายังไม่ทันหมดเลยนี่ก็ทุกคนก็อันแรกก็เสร็จแล้วนะครับผม ไปเจอแบบ ไม่เปิดเผ่า V4 แล้วก็ไม่เปิดเผ่า skill เผ่าด้วยนะครับผมไปเจอกันนี่นะครับผมปิดหมดแล้วนะ ก็จะเป็นพาเล็กนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่ดัน โอเคนะครับต่อไปเป็นลงดันแบบ ไม่ใช้อะไรทั้งสิ้นเลยครับนอกจาก skill ดาบกับ skill หมัด แล้วก็ผลพานะครับ ก็จะใช้เป็นแค่อาวุธไม่ใช้ skill เผาแล้วก็ไม่ ใช้เผาตื่นนะ ก็ซื้อชิปก่อน เมื่อกี้ผมไปลงดันช่วยคนลงดันแมกมามาครับได้ fragment มาอีก1,000นะไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า เฮกำลังรอโหลดนะครับผม เฮจะไม่ใช้ skill อะไรทั้งสิ้นนะครับผม ก็เป็นพาเล็กนะครับผมก็ดาบก็ อันนั้นเหมือนเดิมนะครับผม ผมว่าน่าจะผ่านแหละ แต่ว่าขออภัยด้วยนะที่ buff ของ V2 V3 เอ้ย V2 มันยังอยู่นะผม ก็อันนี้เอาออกไม่ได้จริงๆเพราะว่า เผ่าอื่นไม่มีอะไรดีเลย ก็ขี้เกียจเอาออกด้วยแหละ <laughs> ดูแล้วผมต้องไปเสีย fragment อีกนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้ยเหมือนจะเร็วกว่าอันนั้นมั้ยเนี่ย ไม่รู้นะแต่ไปแล้ว แต่ว่าเดินทางแต่ช้ากว่าแล้วข้อเสียก็คือตรงน้ำนะครับมันจะดูดเลือดทำให้ เราเลือดลดนะครับจากน้ำนะโอ้ยผมเกลียดแล้วพวกนี้มากเลย ฟันไปถ้าเน็ตหลุดนี่คือแบบโมโหเลยนะ เอา นี่ครับก็คือ การพิสูจน์นะครับว่าไม่มี skill ตื่นนะครับ มา โป่ง เลือดยังแทบไม่ลดเลยนะครับเกาะที่2เกาะสุดท้ายนี่วิธีการเล่นของผมก็คือ สปอยไว้ก่อนจะเป็นการเล่นต่อๆนะครับผม แต่ว่าผมไม่ค่อยชินกับเผ่าไซบอร์กเท่าไหร่เพราะเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกในชีวิตมั้ง เพราะว่าผมชอบเล่นแต่เผ่าปลาถ้าเผ่ามนุษย์เงือกแล้วมันป้องกันดีก็เลยใส่ได้ตลอดนะครับแต่อันนี้มันไม่ได้ตลอด ผมเกือบกดเปิดเผ่าแล้วทีแรก อันนี้คือเราเปิดไม่ได้นะครับนี่แล้วก็ เผลอกดไว้ก็เปิดไม่ได้นะ แต่ถ้าเผลอกดทีนี่ไม่ได้ก็คือมันจะ skill เผ่าเลย นี่ combo เอ้าโดนสกัด combo น่ากลัวนะเนี่ยน่ากลัวนะไม่มี skill เผ่าแล้ว เล่น ยากนิดหน่อยแต่ก็เลือดก็ดูดิทุกคนโอ้โห เลือดขึ้นมาโคตรเร็วอ่ะ ทุกคนดูหลอดเลือดตรงเขียวๆดิทุกคนขึ้นมาเร็วอ่ะแต่เต็มแล้วเนี่ย จากเลือด 9,000 กว่านะ นี่คือข้อดีของ skill แวมไพร์อีกนะครับผม คือผมชอบมากอ่ะ กับทั้งลองดันทั้งล่าซีเวนนะครับ แต่ถ้าเป็น C Event เนี่ยผมจะไม่แนะนำไม่ใช้ผลพระนะครับผม จริงๆก็ใช้ได้แหละแต่ว่า ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ มันอึดจริงแต่ว่าถ้าเป็นล่าเจ้ากับเรืออย่างเงี้ยซึ่งมันเกิดบ่อยกว่าฉลาม นะครับผมก็ทำให้ มันกลายเป็น ไม่ค่อยโหดไปเลยนะแต่ก็พอใช้ได้แหละ ก็อย่าดราม่าก็อย่าว่าผมก็แล้วกันนะครับว่าทำไมไม่แนะนำอันนี้คือส่วนตัวของผมนะที่ไม่แนะนำก็คือส่วนตัวของผมนะ ถ้าใครชอบลาเจ้าก็เป็นผลแม่มดกับแมกมา น้ำแข็งอะไรที่มันตีได้แทบทุก skill อ่ะนั่นแหละ โม้ไปเรื่อยแล้วตอนนี้โอ้โหเลือดยังไม่ลดสักแอะเลย ลดแล้วพูดปุ๊บลดปั๊บแล้วก็กลับมาใหม่ไหมกลับมาใหม่แกนี่คือโคตรดีแบบโอ้โห ผมพูดไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยว่าผมชอบมากเลย skill อันเนี้ย แต่ดูทุกคนเวลามันจะช้าก่อนนะครับอันนี้8นาทีกว่าแล้ว8นาที2เหลือแค่8นาที เหลือ7นาที50วิแล้ว โหยมา นี่นะเลือดยัง เลือดกลับมาอันนั้นอีกแก สุดยอดแห่งความโกงนี่อยู่ที่ดาบนะ แต่ถ้าคุณไม่มีดาบแบบดาบโกงๆอย่างนี้แนะนำให้ใช้เป็นดาบไหนดี แป๊บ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 อย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งตีดิเพื่อน แนะนำให้ใช้เป็นเซเบอร์เรนโกคุทูชิตะนะครับผม ยามะก็ใช้ได้นะ นี่สี่ดาบนี้เซเบอร์เรนโกคุทูชิตะยามะแล้วก็ ตะขอเรือสมอเรือไม่ใช่ตะขออะไรผมเบี้ยวอะไรเนี่ย <coughs> อันนี้ขั้นตอนที่ยากที่สุดแล้วครับผม เป็นการโอ้โหทุกคนผมจะตายผมจะตาย เอานึกผมจะตาย เลือดยังเหลือเป็นหมื่นอยู่เลยหูยอันนี้แหละยากยากมาก นี่ดูดเลือดทีเดียวโป้ง ฟึบมา ดึงบอสมาแล้วก็ดูดเลือดบอสครับ แต่ต้องระวังพวกกีกี้แล้วก็พวกสมุนมันด้วยนะผม โอ้ยเฮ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 ้ย นี่แหละผมโคตรเกลียดตรงนี้เลย แต่ยังได้อยู่นะผมโอ้ เอ้ยโอ้โห ถ้าผมไม่ใช้ skill ดูดเลือดนี่ผมตายไปตั้งนานแล้ว พี่ก็ขยันใช้ skill นี้เหลือเกินเนาะ ดูดเลือดมา โอ้ยโอ้ยยังไม่ได้เปิด skill เผาเลยเนี่ย แต่ถ้าในคลิปผมเผลอเปิดก็ขออภัยด้วยนะผมอาจจะเผลอกดไปโดน ก็ขออภัยด้วยนะผมถ้าผมเผลอกดไปโดน แต่ผมพยายามจะห้ามมือไม่ให้กดไม่ให้ไปกดอยู่นะครับผม อ้อโอ้เลือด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 โว้ กดยากอยู่นะผม ไม่ใช้เผ่า V4 ผมบอกไว้ก่อนนะครับหมัด ใช้หมัดซุปเนี่ยแรงนะครับแรงมากด้วยนะ แต่ว่าไม่ มันไม่ดูดเลื่อนดูดเลื่อนไม่ได้อะก็เลยหมัดนี้ สำหรับผมหมัดนี้โหดกว่าหมัดซุปนะครับสำหรับการลงดันนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ยทุกคน ผมต้องดูดเลือดก่อนไม่งั้นผมตายแน่ ดูดเลือดไม่โดนดูดเลือดว่าวอีก อยากจะเปิด skill เผากับเปิดเผา V4 ยังเลย แต่เปิดไม่ได้ โอ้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  ก็คือสูตรนี้จะใช้ได้ตั้งแต่เวล 2,300 ถึงเวล 2,600 นะครับผม แต่ถ้า 2,300 เนี่ยต้องเล่น safe safe หน่อยนะผม เพราะว่าเลือดมันจะน้อยกว่า 2,600 นะ ต้องเล่น safe safe หน่อย ถ้าเวลน้อยกว่า 2,550 หรือ 2,500 ก็ได้ต้องเล่น safe safe โอ้ยผมจะตาย ผมจะตาย โอ้โห นึกว่าผมจะตายแล้วอีก ที่ละเลือดเหลือเป็นหมื่น นี่ ดูดเลือด ดูดเลือดแล้วดูดเลือดอีก ดูดเลือดแล้วดูดเลือดอีกนี่ เรียกได้ว่าแทบจะเป็นอมตะนะครับ แต่ว่าก็ไม่เสมอไปนะ ถ้าคุณเล่นประมาท นี่ เลือดเต็มอีกแล้ว ไม่ได้แทบจะไม่รู้ว่าเผลอเปิดหรือเปล่านะครับ skill เผาก็ เพราะที่ผมอันนั้นมายังไม่ได้เปิดนะผม แต่ถ้าเผลอเปิดก็ขออภัยด้วยนะครับ พูดกี่รอบแล้วเนี่ย พูดรุ้งไปวนมาเหมือนไม่มีอะไรจะพูด skill บ้านี่แก ตายสักทีเถอะพี่ โอ้ย โหยโคตรโกงอ่ะทุกคนนี่ ไม่ได้เปิดเผ่า V4 เลยนะ ช่วงสุดท้ายเปิดซะหน่อย ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะ ผมเพิ่งมาเปิดตอนท้ายนะ ว้ายดีทุกคนได้แล้วเอา ก็เป็นไงบ้างครับ คลิปนี้ก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย